ก็สวัสดีตอนเช้าครับวันนี้ผ่านไป4วันหลังจากที่ผมได้ขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับแฟนไปนะครับก็อย่างที่เห็นครับ เริ่มแดงแล้วนะครับ ฝั่งนู้นก็คือใส่หนักหน่อยนะครับประมาณไข่นี่3ช้อนแล้วก็ใส่หัวเชื้อลงไป ถ้าเกิดว่าเป็นหัวเชื้อที่มีคุณภาพนี่จะต้องบอกว่าเห็นไหมครับแดงเร็วนะครับ ไอ้ขวดที่มันไม่แดงก็คือใส่น้อยครับเพราะว่ามันเริ่มจะหมดก็เลยใส่แบบประหยัดประหยัดก็เลยอาจจะช้าหน่อยนะครับแต่ว่าตัวไหนที่ใส่หนักๆนี่จะแดงเร็วนะครับก็มาดูนะครับ ฝั่งด้านบนก็เป็นนะครับเริ่มแดงกันแล้วนะครับแล้วฝั่งนี้ครับนี่ครับ โซนนี้เริ่มแดงนะครับผ่านไปเพียงแค่4วันเท่านั้นครับนี่ครับถ้าเกิดว่าเป็นหัวเชื้อเนี่ยจะเป็นเร็วมากถึงแม้ช่วงนี้จะเป็นหน้าฝนครับแต่ว่า ถ้ามีหัวเชื้อจะเกิดการกระตุ้นแล้วก็เกิดการแพร่เชื้ออย่างรวดเร็วมีไข่เป็นอาหารไปเลี้ยงนะครับ ผงชูรสก็จะเป็นตัวหนึ่งในการที่จะทำให้เกิดปฏิกิริยาอย่างรวดเร็วนะครับโอเคนะครับเริ่มที่จะเป็นแล้วเริ่มที่จะ ใช้ได้แล้วนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วควรที่จะให้เชื้อเขาแข็งแรงก่อนนะควรที่จะปล่อยทิ้งไว้ประมาณสัก 2-3 อาทิตย์เป็นอย่างต่ำนะครับ นี่ครับถ้ามีหัวเชื้อค่อนข้างที่จะไปได้เร็วครับดีกว่าท่านที่จะไป ในเรื่องของ ทำเองถ้าเกิดว่าทำเองตอนแรกๆถ้าไม่มีหัวเชื้อจะนานมากครับบางขวดผมใช้เวลาทั้ง2เดือนครับแต่หลังจากที่ เราได้แยกสีแดงที่มันเป็นหัวเชื้อบริสุทธิ์มาแล้วเนี่ยเวลาเรามาขยายก็จะเป็นไปได้รวดเร็วนะครับ ผมก็ได้ทำไปประมาณ100กว่าขวดแล้วครับ ก็ประมาณ100กว่าลิตรจะพยายามทำให้ได้ประมาณ 300-400 ขวดเพื่อที่จะใช้ในสวนครับเพราะว่าใช้ได้จริงแทนปุ๋ยได้ดีนะครับ และหลายท่านก็ได้ยืนยันเหตุผลมีข้อมูลสนับสนุนมาบอกว่าใช้ได้ดีแล้วนะครับก็เลยพาทุกท่านได้มารีวิวดูกันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการเพาะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง3วัน4วันเท่านั้นครับเริ่มแดงแล้วเพราะว่าเรามีหัวเชื้อนะครับโอเคก็พาทุกท่านได้มาดู เพียงเท่านี้ในเรื่องของการรีวิวนะครับเห็นไหมครับ นะครับ ก็สวัสดีตอนเช้าทุกคนครับสวัสดีครับ